สวัสดีครับ ผมแพทย์แผนไทยประยุกต์ชาริฟหลีอลันนะครับแพทย์ไทยอินดี้ชีวจิตกูรูนะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีการทำชา ซึ่งจะช่วยลดความดันโลหิตสูงนะครับแบบง่ายๆนะครับ มาให้ ทุกคนได้ทำตามกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นโรคอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่องค์การอนามัยโลกนะครับ บอกว่า ทำให้ คนในประเทศเนี่ยครับหรือว่าคนทั่วโลกเนี่ยครับเสียชีวิตมากกว่า 8 ล้านคนนะครับ สำหรับสูตรชาสมุนไพรลดความดันโลหิตสูงนะครับ มีวิธีการทำหรือว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนั้นนะครับ เราลองมาดูกันนะครับ สำหรับสูตรชาสมุนไพรลดความดันโลหิตสูงนะครับ อันแรกก็คือมันจะต้องมีฝาง แล้วก็กระเจี๊ยบครับ ต่อมาก็จะเป็นมะตูม ก็คือทั้ง 3 สมุนไพรทั้ง 3 อย่างนี้ครับ ก็คือเราจะใช้ในสัดส่วนปริมาณเท่ากันก็คือประมาณ 15 กรัมนะครับ เวลาเรานำมาปรุงอ่ะเราก็ใช้แบบ 1 หยิบมือ 1 หยิบมือ 1 หยิบมืออย่างเงี้ยครับ ก็คือก่อนที่เราจะนำมาทำชานะครับ เราก็ควรจะเอาสมุนไพรนี้ครับไปคั่วก่อนเพื่อให้ มีกลิ่นความหอมของสมุนไพรออกมานะครับ ก็คือเราก็คั่วทั้ง 3 อย่างนี้นะครับ สำหรับวิธีการชงนะครับ วิธีง่ายๆก็คือเราก็มี กาสำหรับการชง หรือว่าอุปกรณ์ชงชานั่นเอง แล้วก็มีน้ำร้อน เราก็นำนี่ดอกคำฝอยใส่ลงไป 1 หยิบมือนะครับ แล้วก็ ใช้กระเจี๊ยบ 2 ดอก แล้วก็ใช้มะตูมนะครับ มะตูม จากนั้นเราก็เทน้ำร้อนลงไปครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ ก็คือเราจะทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พอครบ 5 นาทีเนี่ย เราก็สามารถแบบกรองแล้วก็รินออกมากินได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วครับ จากนั้นเราก็ นำออกมา นี่เราก็รินใส่แก้วได้เลยนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ชาที่ได้เนี่ยครับ ก็จะเป็นชารสชาติจะออกประมาณเปรี้ยวๆหวานๆนิดหน่อย แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของดอกคำฝอย แล้วก็กลิ่นหอมของชามะตูมครับ